เริ่มยังทำไมมันสตาร์ท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้อยู่ช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์นะคะ
มาจ้า มื้อนี้มากินข้าวเช้านำกันจ้ะ
ที่เดิม
ม
หน้าบ้านีหน้าบ้านแต่แค่เปลี่ยน
ผัด ผัดเผ็ดหน่อไม้เนาะ
แล้วก็ยำยำไข่
ยำ ยำไข่นกกระทา
แล้วก็ไข่
และก็มี
ไข่เจียวกับถั่ว
ทอดไข่
แล้วก็
ทอดไข่
ไส้ถั่ว
กับปิ้งไก่ โอ้ยอย่าเว้าสุดแม่แม่เว้าแม่ก็หลงเลย อันนี้
หน่อไม้กับปลาแดกบอง
ต้มหน่อไม้กับปลาแดกบอง มื้อนี้แม่ก็น้ำพริกกินข้าวเจ้านะจ๊ะ มามาจ้ะ มากินน้ำกัน
อันนี้
แล้วก็
กินด้วย
คุณพ่อ
ครับ
<laughs> มืดแล้วเนาะ <laughs> พ่อกินข้าวเหนียว แม่ก็น้ำพริกกิน ข้าวเจ้า
แจ่วบอง
<laughs> มาจ้า ยำไข่นกกระทา
นะครับ แจ่วบองกับหน่อไม้ต้ม อร่อยไหม
อืม มีถั่วด้วย มื้อนี้อันกับข้าวหลายจักหน่อยนะจ๊ะอัน มื้อนี้เป็นวันพระเนาะยายเพิ่นเอ็นกับข้าวไปวัดจ้ะ
ลืมเอาน้ำ สักครู่สักครู่
ชิมนะ
ไปอีกแล้ว
<laughs> ทุกคลิปเลย
อืม
ดูละคำ
แซ่บจ้ะ ยำไข่นก ไข่นกกระทาหน่วยละบาท
กินกับข้าวเหนียวก็ทายอยู่นะ
เอาเลยบอก
ลองข้าวเหนียวจ้ำน้ำมึง
แม่ยำสื่อ
อืม
เห็ดเข็ม เห็ดเข็มหน่อยนึงแล้วก็ซื้อถั่วพูหน่อยนึง
อืม
สิ่งใหญ่เดี๋ยวจะใหญ่กันน้ำพุก็อยู่ในบ้านเนาะแม่มานั่งกินอยู่หน้าบ้าน
บอกเรื่อง อืม
ยากมาก เปิดยากยาก
เคยยังมีเคยเอ็ดกินลองเอ็ดกินเบิ่งเลยจ้ะ
อืม
ยำไข่นกกระทา แซ่บไหม
เกือบตาย กี่นาทีแล้ววะ สาม
เจ้าไหน
กินอันนี้
อืม เอาหน่อไม้ได้ไหม
โอ้ตักให้เยอะเกินหน่อไม้อะ
อืม
น้องก็กิน อันนี้ ผัดเผ็ดหน่อไม้เสื้อไก่เมนูโปรดของน้ำพริก ใส่นมด้วย แม่พัดเสื้ออัน เสื้อนมจืดเนาะจ้ะแทนกะทิเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เสริมแกง
แดกบองทำเอง อยากสั่งปลาแดกบองสั่งได้ แค่บอกที่อยู่ให้ชัดเจน เดี๋ยวจะได้รับ
อร่อยไหม
ชิม เราทายบอก
คำใหญ่เลย
มาจ้ามากินข้าวเช้าแซ่บๆเหมือนกัน
อ๋อ เวลาจะหมดแล้วครับ
กินไปเลย แซ่บเนาะยำไข่นะ
อืมเองไม่รู้ด้วยนะ
เสร็จถูปูนำเข้าท้า
อืม แซ่บ เดินมาซื้อมาเอ็ดกินอีก น้ำพริกเอาไข่ไหมลูก
อืม
เอาไหม ไม่เอา
ยำแม่เผ็ด
ไม่เผ็ด ถ้ากินแต่ไข่ก็ไม่เผ็ด
กินแต่ไข่มันก็เลี่ยนสิ
อืมก็ไม่เรื่อง ไก่กินสิปิ้งไก่ เมื่อคืนนี้ ฝนตกมันจะเนาะเมื่อคืนเนี่ยอัน ทั้งลมทั้งฝน แต่ว่าตกตกมีหึงจ้ะลมแห้งเมื่อคืนนี้ฝนตกอีก
สาดเข้ามาในบ้าน
อืม
แต่ตกแป๊บเดียวโคตรแรง
แต่ตกแป๊บเดียวแล้วก็มื้อนี้ก็ เยอะคึมๆอยู่จ้ะ เอายังไงคะ
เกือบเคี้ยวฟัน อืมเกือบเสร็จแล้ว
อร่อยไหม
ฟันโยกแล้ว
<laughs> กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ ได้ช่วยงานแม่
อืม เหรอ
อืม
ถ้าอย่าลืมก็สอบคอมนะแม่
อืม เดินทางทำ
ต้องใช้คอมนะดี <laughs> มันนี้ไม่รู้เรื่อง พยายามมองกล้องเข้าไว้เดี๋ยวมันหยุดเอง
<laughs> เราก็ดูไงเราก็ดูว่า
มันหยุดหรือยัง
อืม อืม อร่อย
ฝีมือตัวเองอร่อยอีก
เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ให้นี้เนาะ
อืมเอาละให้เลยนะคะบ๊ายบาย